รอผล โอเค โอเค ปลาติดแล้วเนี่ย ถ้าปลาติดข่ายงี้มันติด มาเรียนน่าจะเข้าถึงโรงงานแล้วล่ะ น่าจะเข้าโรงงานแล้วล่ะ ก็ถ้าเข้าโรงงานก็แอบๆ เนาะ แอบๆ บางโรงงานก็กฎคุมเข้มมากเลย อย่างโรงงานนางฟ้านี่ก็เปิดได้ตลอด 24 ชั่วโมงเนาะ เพราะเจ้าของโรงงานเปิดเอง <laughs> แต่งตัวเสร็จหรือยังก็ไม่รู้ <laughs> ลูกค้ามารอหน้าร้านแล้ว นางฟ้า นางฟ้า ลูกค้ามารอแล้ว <laughs> กินข้าวก่อนเด้อ กินข้าวก่อนเด้อ เดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งทุกท่าน ติดนะเนี่ย ตรงหลักเนี่ย ตรงหลักปักเนี่ย ไอ้ทุ่นสีขาวจมจมดิ่งดิ่งน่ะ ปลาติดตรงนั้นแหละ
ติดใหม่ไง
ติดไหม ที่รอสักพักหนึ่ง รอให้มันนั่นนะ <coughs> อยู่จนได้อะ ติดจมบึกบึกบึก เก็บภาพไว้อยู่
ปักหลักมานี่
ปักหลักไปนู่น อยู่ตรงกลางทุ่นขาวนั่นแหละ ทุ่นขาวที่จม บทสวดนั้น <laughs> อันนี้อ่านออกอากาศได้เปล่า อยู่ ท่านเออร์เลอร์อยู่ ท่านเออร์เลอร์ <laughs> นางฟ้าขี้เล่นก็เดะ พี่แดงรัตน์ ดีแดงรัตน์ งับ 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 อีกแล้ว แดงฟ้าก็ นางฟ้างับ งับ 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 ดีจ้า พี่เจรีก็ คุณแดงรัตน์ สวัสดีครับผม แดงรัตน์ก็ สวัสดีจ้า คุณเจรี แดงรัตน์ก็ สวัสดีครับ พี่แก้ว พี่แก้ว พี่แก้วก็เข้าแล้ว งานหลวง งานราษฎร์ งานหลวง ก็เข้าแล้ว อีก 7 นาทีนะพี่น้อง พี่น้องที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟเด้อพี่น้อง <laughs> วิถีบ้านๆ Channel สวัสดีทุกท่านทุกบ้านครับผม สวัสดีครับผม วิถีบ้านๆ Channel ก็ส่งหัวใจพลังบวกมาสองดวง เมื่อมองฟ้ามน คิดถึงอุบล พี่วุฒิได้พินยัง โอ้ย เวลายังไม่ผ่านเลย สาวหญิงเอ้ย ตอนนั้นที่ว่าผ่านๆ นั่นน่ะ พี่ยูแกเออร์เลอร์ส่งเวลาอะไรมาให้ก็ไม่รู้ โอ้ย ทุกข์ใจขนาด มาส่งตอนที่เรากำลังลุ้นเนาะ ลุ้นระทึก มาส่งบอกว่า โอ้ คุณได้ดูแล้ว พอแปลความหมายแล้วบอก คุณได้ดูมาหมดทั้งปี ใช้เวลาดูทั้งหมด 525,000 นาที ไอ้เราก็คิดบวกลง โอ้ 8,000 ชั่วโมงเลยเหรอ อ่ะ งั้นเราก็ผ่านแล้วสิ ที่ไหนได้ พอไปแปลไทย แปลอังกฤษเป็นไทย แปลไทยเป็นเขมรแล้วก็จบข่าวเลย ไม่ผ่านครับผม <laughs> เวลาที่จริงก็ได้แค่ 1,000 กว่าเอง ยังไม่ถึง 1,000 เลยตอนนั้นน่ะ เราก็อุตส่าห์ดีใจ โอ้ย อุตส่าห์บอกพี่บอกน้องว่า ผมหยุดไลฟ์แล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาดัน มาดันอย่างเดียว <laughs> ที่ไหนได้ ไม่เป็นไปตามที่คิด ก็เลยยังไม่ได้อะไรเลยครับ ตอนนี้ก็ยังคว้าน้ำเหลวเหมือนเก่า ก็กำลังจะปีนเขาอยู่ ตอนนี้จะปีนเขาละ ปีนเขาละ ลงละ กำลังจะกลิ้งไปอยู่ปลายขอบแล้ว อีกไม่นาน อีกไม่นานครับผม สาวหญิง สาวหญิง อีกไม่นานครับผม สาวแดง แดงรัตน์ <laughs> ไอตอนนั้นน่ะ โอ้ย น้องหญิง พลาดท่าเลย ตกสวรรค์ ตกสวรรค์ อ๋อ ได้เหมือนกัน อ๋อ ได้เหมือนกัน ใช่ อ๋อหญิงได้เหมือนกัน พอแปลความหมายแล้วว่า คุณได้ดูมาแล้ว ทั้ง1 ปีเนาะคุณได้แล้วท่านพี่ยูเขาก็บอกว่าคุณมียอดซับติดตามเท่านี้เท่านี้ ยอดไลค์เท่านี้คอมเมนต์เท่านี้ แต่พี่ยูเขาบอกว่าคุณได้พอความตีความหมายเสร็จคุณได้ดู ตั้งแต่ปีนู้นถึงปีนี้ครบปีเวลาเท่านี้เท่านี้โอ้โหทุกข์ใจมากเลยและท่านทำไมถึงส่งมาตอนนี้ตอนที่เรากำลังลุ้นเนี่ย พี่ยูแกสุดยอดมากแกสับขาหลอกได้ดีมากเลยระวังเด้อพี่น้อง ต้องตีความหมายให้ดีนะครับ <laughs> ดิ้นไหมดิ้นไหม ไม่ดิ้นเหรอ หนักไหมล่ะ เออนายอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ เดี๋ยว ซูมครับซูมครับซูม แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งพี่น้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม อ้าวเดี๋ยวยกก่อนยกก่อน เดี๋ยวครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดครับพี่น้อง ได้มาแล้วครับ นางฟ้าเอาไปปล่อยไหมนางฟ้า <laughs>
มันชนหลายที่แล้วไม่
จนหลายทีแล้วมันไม่อยู่ เดี๋ยวเลยยังไม่ถึงครึ่งเลยต่อไปครับสู้ต่อไปครับ ยังมีเวลาอีกเยอะครับผม พิธีบ้านๆก็ซับผมยังหายไป600กว่ายังไม่มีสาเหตุเลยอ๋อซับหาย ก็ช่วงอาทิตย์ก่อนนู้นที่ว่าซับหายกันนะก็ หายกันทุกบ้านครับหายกันทุกบ้านบางทีก็พี่อยู่ก็ไปตรวจสอบระบบเนาะ บางบ้านเนาะบางบ้านไม่มีการเคลื่อนไหวเนาะ อ้าว จักโลจักโล5 โลครึ่ง5 โลพอดีครับ5 โล ใส่5 โลครับผม ถ้าใหญ่กว่านั้นก็ไม่อยู่อีก <laughs> 5 โล5 โล
เข้ายัน
ปาด
กลางตัว
นี่เข้าถึงนี่เลยนี่
เข้าถึงเนี่ยหลุดเข้าถึงกระโดงหลังแล้ว5 โล
ไว้เลยเอาไว้เลย
5 โลครับผม อันแดงเอาไป ตัวใหญ่มากครับผมอันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ5 โล ปลาสวายดูที่ตามันครับตามันจะสูงครับผม หัวจะลาวหัวจะยาวหน่อย
มันจะได้หลายปีแล้ว
ถ้าปลาบึกมันจะตามันจะต่ำหน่อยครับหัวจะทู่
ไผ่มัน
ถ้าเป็นเทโพมันจะมีจุดสีดำตรงนี้ครับผม จุดสีดำตรงคีบเนี่ย
สีดำแล้วมันซัด
แล้วตัวก็สั้นด้วยครับผมอ๋อปลาบึกเหรอไม่ใช่อันนี้ปลาสวายครับผมปลาสวาย ปลาสวายตามันจะอยู่สูงหน่อยครับผม หัวจะยาวปลาสวายถ้าปลาบึกหัวมันจะสั้นกว่าปลาสวายหน่อยครับ แล้วก็หัวมันจะโหน
เอาว่า นี่มันติดหลายตัวแล้ว
กหลัง
ไม่พัน
โหนกตรงนี้มันจะสูงกว่าปลาสวายครับปลาสวายหัวมันจะเรียวยาว ถ้าเป็นปลาเทโพมันจะ หัวมันจะสั้น ตามันก็ต่ำแล้วก็จะมี สังเกตง่ายๆครับปลาเทโพมันจะมี จุดสีดำป่านตรงนี้ครับสองข้างครับใหญ่ๆเทโพเขาเรียกเทโพ
ถือโพก็มี สั ญลักษณ์ก็มี
อันนี้ปลาสวายครับ
เอาไป
ก็เขา สมัยแต่ก่อนเขาจะ สมัยแต่ก่อนเนาะ คน
ติดย้อยเอาไปโน่นอะเทโพ
บ้านเราเนาะเขาจะตัดคีบตรงเนี้ย
ไม่มีใครรู้จัก
จะดึงเส้นคาวตรงเนี้ยก็มีเส้นคาวตรงนี้ครับ
ดูตาตะปาตะวัน ไม่
ยาว
ดูสายแดดมันไม่เก่ง
เส้นคาว ก็ตัด ก็ผ่าลึกไปประมาณ2 นิ้วเนาะจะถึงเส้นคาวมัน แถวบ้านเขาว้าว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 ได้ตัวใหญ่จัง <laughs> เหมือนกันไหมแล้วปลาเผาะปลาเผาะ ปลาเผาะไม่เหมือนไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนไม่เหมือนเนี่ยแบบ
ปลาอะไรปลา
ไม่รู้ ปลาเหาะปลาเหาะ
ปลาเหาะก็อยู่บนลานค้า แขวน
<laughs> ปลาเหาะ
ท้องแห้งเลยอ่ะเนี่ย
น่าจะไข่หมดแล้ว มัน ตัวใหญ่ตัว5 โลกว่าครับ5 โลครึ่ง5 โลครึ่งครับผม5 โลครึ่งผมไม่ได้จับภาพไปเลย เฮ้ลืมเลยครับพี่น้อง ห่วยห่วยห่วย โอเคครับผม จวดจวดอีสาน <laughs> ดีจ้า จวดจวดอีสานดีจ้าครับขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวก็ ร่ำลาไปด้วยกับ
ไข่
ปลาตัวนี้ครับผมปลาตัวนี้
เอ๊ะ ไข่เริ่มตึง
ร่ำลากันเนาะ
ติดหลายตัวแล้วมัน ไม่ต่ำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเอา
โอ้ฝั่งนี้17 โลครับพี่น้องฝั่งนี้17 โลครับ <laughs> แต่ช่างมันหลอกฝั่งนี้17เห็นวันนั้นเห็นตกเบ็ดเขาบอกว่าปลาเผาะปลาเผาะ บ่ฮู้แล้วบางที่เขาอาจจะพูดไม่เหมือนกันเนาะ แต่นี้อันนี้ปลาสวายเนาะหัวมันจะยาวยาวครับผมหัวยาว
เนี่ยไอ้ ตีนี่มาที่ใกล้ไม่ได้จับ
ที่ใกล้ไม่จับ
ตามันจะ
ลากยากแม่ของเรายกตรงนู้น
อยู่ต่ำอยู่สูงหน่อย เนี่ยถ้าปลาบึกมันก็อยู่ประมาณนี้ แต่หัวมันจะสั้น ตรงนี้จะโหนกครับ ตรงนี้มันจะโหนกหัวสั้น
มันมีเสียงอยู่ข้างในเนี่ย
แล้วก็ถ้าปลาเทโพก็จะมีจุดคีบดำตรงนี้นะ
ไม่ใช่ไม่มี พยาธิ
ตัวโตไว้ไปทอด
บอกอีกครั้งหนึ่งสำหรับ
เท่านี้
ผู้ ที่ไม่รู้เนาะ
ไอ้ว่าถวายว่าชอบ
แต่คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับผม
พักไอ้ถวายติดกงอันนั้น
เทโพ
ไม่อยู่เนื้อมันเต็ม
<coughs> ขอรำลาด้วยปลาสวายนี่แหละครับผมพี่น้องก็ ขอบคุณมากครับ พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ <coughs> ก็
เก็บ
ขอให้มีความสุขทุกๆวันนะครับผมก็ขอให้
ไอ้
คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาครับผมคิดเงินหมื่นก็ให้เงินหมื่นคิดเงินแสนก็ให้ได้เงินแสนครับผมได้ความรู้เพิ่มได้ความรู้เพิ่มครับผม
ไอ้เนี่ย 18 เซนเนี่ย7 โลก็ เข้าเผาตา
ไอ้วุฒิเคยได้
ตื่นเช้ามาก็อย่างพี่น้องอยู่ที่อยู่ต่างประเทศตื่นเช้ามาก็ให้มีเงินทองไหลกองมาอยู่ปลายเตียงเด้อพี่น้องคนไทยก็
แบบ จุ่ม ไอ้วุฒิไปจับเลยวางสองตัว
เช่นกันครับผม
ไข่มัน
ขอให้ทำงานมีความสุข
50 ตา
ราบรื่นไปตลอดวันและก็ตลอดไปครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาอยากได้อะไรก็หาเงินซื้อเอาเด้อพี่น้องผมบ่มีให้ดอก
ก็ไม่ได้นึกว่า ไม่ได้
ถ้าเนี่ยทางน้ำนิ่งๆติดสนิทนั่นเนี่ยไข่พวก
ผมมีแต่ให้คำอวยพร โตๆกันแล้วก็อดเอาเด้อพี่น้อง
อันนี้มันติด ของเรามัน
ขอบคุณมากที่ เข้ามาให้กำลังใจกันครับผม ก็รำลาด้วยปลาสวายใสสวยๆครับผม
อันนี้แดด ไม่แดด ทำไงเดี๋ยวก็หมด
5 โลครับ บ๊ายบายทุกท่านครับผมโชคดีครับเดี๋ยวผมก็เข้าไปปิด
ยกไอ้รอด
ให้อีกหลายบ้านครับผม
ไอ้ตับ ไม้ตะกาน
เออ
ขอบคุณมากครับที่เข้ามา
เนี่ยรอด
สะพานในเรือน
รับชมและให้กำลังใจกันเสมอมาครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณมากครับพี่เจเร
ท่วมหลังตีนนี่
พี่แดง ทุกคนเลยครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อครับผมขอบคุณมากครับผม นางฟ้างับงับบ๊ายบายพี่แก้วปานงพี่ไม้ป้าศรีพี่พร แล้วก็บางจอดป้าเปิ้ล แซบแซบแดงรัดแล้วก็ เบาบอมอีกเสียงเบากล้วย
อันนี้ก็หัวเว่ย
อีกหลายคนครับผมขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย
เอาป่ะโทรศัพท์ละลุงอ่ะ ของเหนือโทรศัพท์อ่ะ
ใช้ไม่เป็น
มันเป็น